ละครสั้นเรื่อง ฉันลืมไปว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มาโรงเรียน ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามานั้น เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ คาเฟ่ คาเฟ่ อ๋อ อะไรกันเนี่ยหืเช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำเย็นๆชื่นใจอ้า หนาว โห ตื่นมาว่าจะอาบน้ำเย็นๆชื่นใจแหละ แต่ว่ามันหนาว โอเค แต่งตัวชุดนักเรียนวันนี้หกโมงสามสิบ เข้าแถวเจ็ดโมงสี่สิบสี่ไม่ได้เข้าแถวสิ ไปโรงเรียนก็ไปเลย เดี๋ยวไปซื้อของกินดีกว่า ตอนเช้าก็เกิดเรื่องว้าวุ่นขึ้นอีกแล้วเนี่ยโอ้ ลายของฉันละเนี่ย โอเค เจ๊ค่ะเจ๊ เอาตัวนี้หน่อยค่ะ เอาตัวไหนล่ะจ๊ะ โอเคจ้ะ หนูอยากได้เป็นเมนูนี้ค่ะ นี้จ้ะ เจ๊ นี่เจ๊เอาของบูดมาให้หนูกินหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไม่นะไม่ แค่เดือนที่แล้วเอง มันขายไม่ออก มันเป็นสต็อกเดือนที่แล้ว โอ้โห เดือนที่แล้วเลยเหรอคะเจ๊ โอ้ เจ๊เนี่ย ตอนเช้าก็ว้าวุ่นเลยเรา สต็อกเดือนที่แล้ววู้อะไรกันเนี่ยเนาะฉลาโมโห ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำผมก่อนไปเรียนดีกว่าเวลามีค่า อะไรละเนี่ยไปทำผมดีกว่า โอ้ เจ๊เนี่ย เอาของบูดของเน่ามาให้ฉันกินโหไปโรงเรียนจะขี้แตกหรือเปล่าเนี่ย โอ้อะไรกันเนี่ยฉันก็หลับปวดหัวตอนเช้าเลยไม่เป็นไร วันนี้ฉันจะตัดผมสั้นก็แล้วกันไม่เอาอ่ะ ค่อยตัดอาทิตย์หน้า พี่คะมาทำผมค่ะ ได้เลยจ้า ค่ะ เอิมอืม เอาผมไหนดี เอาผมไหนดีจ๊ะ งั้นพี่แนะนำผมทรงหนึ่งนะจ๊ะโหได้เลยค่ะพี่ พี่แนะนำมาหนูก็พร้อม โอเค ผมทรงหนึ่งอ่ะจึ๊บได้มาแล้ว โหน้อง สวยมากเลยจ้ะ โห สวยจริงค่ะพี่นี่ค่ะ ขอบคุณจ้า โห ผมทรงหนึ่งอย่างสวยเลยอ่ะโอ้ อ่ะเดี๋ยวนี่มันก็ โอ้ my god เจ็ดโมง สี่สิบสี่โอ้ตรงเวลาพอดีเป๊ะเลย ต้องรีบเลี้ยวไปเลยเนี่ยฉันโอ้ยอะไรกันเนี่ย โห ไอเราก็หวาวุ่นเลย ไปสายเอางี้ทำไรทำไงล่ะเนี่ย อืมแต่ว่าวันนี้ไปเรียนใช่วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่สิวันนี้วันอังคาร วันนี้ไปเรียนต้องรีบเข้าไปเลย อาตาม โอเคจอดอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเรียนดีกว่าแต่ว่าทำไมมันเงียบแปลกๆแล้วเนี่ยน่าเราคิดไปเองเหรอมั้งใช่ฉันคิดไปเองแหละ โอเคขึ้นไปเลยอืมแต่ว่าชั้นเรียนเราอยู่ตรงไหนอะ ไม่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 ชั้นเรียนเราอยู่ชั้นนี้หรือเปล่าเออแต่ว่าใช่ไหมอ่ะ เออใช่ใช่ใช่ ว้าวเอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีคนเลยอ่ะเฮ้อทำยังไงดีล่ะเนี่ยเออหรือว่าฉันคิดไปเองแต่ว่าฉันไม่ได้คิดไปเองหรอก อืมนั่งเรียนโอเคตอนไหนครูจะมาแล้วเนี่ยโห เดี๋ยวนั่ง เล่นโดดเล่นดีกว่าย่าย่าย่า อืมโอเค เฮ้ยน่าเบื่อไม่มีอะไรทำงั้น นั่งวาดรูปเล่นดีกว่า สิ่งที่ฉันชอบก็คือการวาดรูปถามว่างานค้างฉันมีไหมโอ้โห มีเต็มเลย ลาลาลาผ่านไปไม่นานหรอกอะจุ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวทำไมฟ้ามันมืดขนาดนี้แล้วเนี่ย อ้าครูสมศรี โอ้ยมีอะไรเยี่ยมหน่อยสิอ้าวเธอแต่งตัวมาเรียนทำไมล่ะเนี่ย ก็ครูแจ้งไปแล้วไงพรุ่งนี้หยุดทำไมเธอแต่งตัวมาเรียนเนี่ย อ้าวครู ครูมาทำไมล่ะเนี่ย วันนี้ไม่ได้เรียนเหรอใช่สิวันนี้ปิดภายในโรงเรียนดูแต่งตัวอะไรมาเรียนเธอไม่สังเกตหน่อยเหรอว่ามันไม่มีคนเลยเนี่ยครูลืมของเอาไว้ที่โรงเรียนถ้าครูไม่มาเธอคงนั่งเล่นอะไรของเธอก็ไม่รู้ถึงเตี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะโห ทำไมครูไม่บอกหนูอ่ะอ้าว ครูลืมไปหน่อยพอดีครูความจำไม่ค่อยดีครูลืมบอกเพื่อนให้ไปบอกเธอน่ะเพื่อนทีนี้เพื่อนไม่ได้แจ้งเธอเหรอป้าว่าหนูอยู่บ้านไกลกว่าเพื่อนอยู่ไกลมากเลยเพื่อนเขาเลยไม่ได้แจ้งหนู อ้าวเหรอ เฮ้ย รีบกลับบ้านไปเลยนะ ระวังผีด้วยล่ะ ครูจะพูดทำไมล่ะเนี่ย โอ้ ไปแล้ว ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ เฮ้ย นี่เธอมาทำไมเนี่ย อ้าว ก็ฉันมาทำงานค้างยังไง โห ตกใจเบิร์ดเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ โห บางคนเขาก็มาทำงานค้างแฮะ ส่วนเรามานั่งเล่น แถมไม่รู้ด้วยว่าวันนี้หยุด โอ้ย พลาดไปแล้วฉัน